Part นี้นะครับจะเป็น part ของ Music and Special Effect นะครับ โดยอันดับแรกนะครับให้เรานะครับดาวน์โหลด Unity Package ที่ผมได้ให้ลิงก์เอาไว้ก่อนนะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วครับให้เรามาสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็นอ่าโปรเจกต์ ทรี ดี นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Lesson กด Create Project ครับ เมื่อเราเปิดโปรเจกต์ได้แล้วนะครับให้เรา import Asset ที่เราได้ดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นะครับ What Lesson File ครับให้เรา import ตัวทั้งหมดเข้ามานะครับ เมื่อ import เสร็จแล้วเปิดซีนที่เราได้ import เข้ามานะครับ จะเห็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เราจะทำ game อ่า running side ไปทาง side view นะครับ โดยเราจะมาที่โฟลเดอร์ prefab นะครับ ให้เรานะครับเอาตัวละครออกมาก่อนนะครับ ลากมาใส่ในตัวในส่วนของ scene นะครับพอเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการจัดตัวละครให้เรียบร้อยนะครับ โดยผมจะทำการปรับสเกลตัวละครนะครับ เป็นสามครับ ปรับด้านการหมุน แกน Y เป็น เก้าสิบ นะครับ เมื่อเราปรับตำแหน่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเพิ่มตัว Rigid Body และ Box Collider ให้มันนะครับ ให้เรานะครับปรับตัว Box Collider ให้พอดีกับตัวละครของเรานะครับ อ่าเมื่อเราปรับเรียบร้อยนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Player ครับ ต่อไปนะครับเราจะสร้างสคริปต์ Player Controller กันนะครับ โดยเราจะมาตรง Asset นะครับ กดคลิกขวาครับ อ่า เราต้อง create folder ก่อนนะครับ คลิกขวาตรง folder script นะครับ กด create ครับ C sharp script ครับ ตั้งชื่อว่า player controller นะครับ เปิดสคริปต์ player controller ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดสคริปต์ player controller ขึ้นมาขึ้นมาได้แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ Unity ก่อนนะครับ ให้เราลากใส่ในตัว player นะครับ เปิดสคริปต์อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะประกาศตัวแปรสำหรับเข้าถึง rigid body ของตัว player นะครับ เป็น private นะครับ rigid body เป็น player rb นะครับ เราจะมาตรง start นะครับ ประกาศ get component มันจากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการทำให้ฟังก์ชันการกระโดดของ player กันนะครับ โดยเราจะเพิ่มแรงเข้าไปที่ตัว rigid body ของ player นะครับ เราจะใช้คำสั่งเป็น rigid body นะครับ player rigid body dot นะครับ add force นะครับ เราจะเพิ่มแรงเข้าไปที่ตัว player นะครับ โดยเราจะใช้ทิศทางเป็นเวกเตอร์สาม dot up นะครับ หมายความว่าเวกเตอร์สาม dot up มีค่าเท่ากับอ่า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง แล้วก็ z เป็นศูนย์นะครับ แล้วให้เราคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่า เป็น jump force นะครับ แรงกระโดด ให้เราอ่ากด save แล้วลองทดสอบ play ดูนะครับว่า player เราได้แรงเข้าไปหรือเปล่าปึ๊บตัวละครเรากระโดดขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ player อ่าเราได้กระโดดได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำให้กระโดดเมื่อกด space bar กันนะครับ โดยรับ input จากคีย์บอร์ดเป็น space bar ให้เรานะครับ มาตรงในส่วนของอัปเดตนะครับ เพิ่มเงื่อนไขนะครับ if อ่ารับคำสั่งจากคีย์บอร์ดเราใช้เป็น input นะครับ dot get key อ่า get button down นะครับ get key down โอเค เราจะให้มันเมื่อเรากดปุ่ม space bar นะครับ เราจะต้องเป็น key code นะครับ key code space bar นะครับ ให้เราย้ายตัวนี้นะครับ จากข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ กด save ครับ ลองทดสอบดูนะครับว่า ปุ่มรับค่าจากปุ่มใช้ได้ยัง ผมจะลองกด Space Bar ดูนะครับ อ่า ตัวละครเรากระโดดได้แล้วครับ แต่จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าผมกด Space Bar รัวๆตัวละครเราก็จะแบบกระโดดได้เรื่อยๆนะครับ เราจะปรับตัวการกระโดด ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือมันกระโดดสูงเกินไปนะครับ อ่า แล้วตัวละครเรายังจะล้มอยู่นะครับ ให้เรามาแก้ในส่วนนี้โดยการมาตรง Player ครับ มาตรงในส่วนของ Rigid Body นะครับ ตรง Constant นะครับ ให้เรา Freeze Rotation ของตัว Player เอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเรา fix ตัว constant เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับกลับไปที่สคริปต์นะครับ อ่า player controller ครับ เราจะจัดการปรับตัวการกระโดดให้เข้ากับแรงโน้มถ่วงนะครับ โดยเราจะประกาศ jump force มาแทนค่าตัวคูณ หนึ่งพัน ของเรานะครับ เป็น private อ่า ผมตั้งเป็น public อยู่ครับ เราจะได้ปรับจาก inspector ได้ close และค่าเริ่มต้นเป็น สิบห้า นะครับ และผมก็จะทำตัว gravity เป็น public float นะครับ gravity ผมจะให้ชื่อตัวแปรว่า gravity multiply นะครับ เป็น modify โอเค ผมให้ค่าเริ่มต้นเป็น สอง นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ start นะครับ เราจะทำการปรับค่าแรงโน้มถ่วงเริ่มต้นนะครับ โดยเราจะใช้เป็น physics นะครับ dot gravity นะครับ คูณเท่ากับนะครับ gravity modifier นะครับโอเค เมื่อเราประกาศใน start เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปในอัปเดตนะครับ เราจะแทนค่าตัวแปรด้วยตัว jump force นะครับ เราจะเพิ่มโหมดการกระโดดเข้าไปนะให้มันดูธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ เป็น อ่า เพิ่มเป็น force mode เป็น impulse นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ให้เราเซฟนะครับ แล้วกลับไปทดสอบผลลัพธ์กันนะครับ ตอนนี้ตัวละครเรากระโดดแบบไม่ไร้แรงโน้มถ่วงนะครับ แต่ถ้าเรากดรัวเราจะสังเกตว่าตัวละครเรายังสามารถบินขึ้นฟ้าไปได้อยู่นะครับ ฉะนั้นเราจะมาจำกัดให้กระโดดได้ก่อนเมื่อเมื่อมันเหยียบพื้นแล้วถึงจะกระโดดได้อีกครั้งเท่านั้นนะครับ โอเคครับ กลับไปตัวในส่วนของสคริปต์นะครับ ให้เรานะครับประกาศตัวเช็คว่าเราเหยียบอยู่บนพื้นอยู่หรือเปล่านะครับ โดยเราจะเช็คเงื่อนไขนะครับว่า ด้วยตัวแปรเก็บค่าไว้ในตัวแปร boolean นะครับ ที่ชื่อว่า is on ground นะครับ เพื่อเช็คว่าเราอยู่บนพื้นหรือเปล่า โดยเริ่มต้นผมจะให้มันอยู่บนพื้นก็จะเป็น true นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เริ่มต้นมามันอยู่บนพื้นมันจะเป็น true นะครับ และเมื่อมันกระโดดตัวละครเราจะลอยขึ้นนะครับ เราจะเซตตัว is on ground ให้เป็น false นะครับ อ่าแล้วเมื่อกระโดดขึ้นไปแล้วมันจะกลายเป็น false แล้ว ถ้ามันเหยียบพื้นอีกครั้งต้องเป็น true นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำการให้มันนะครับ เช็คการชนกับพื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่งของ Unity ที่มีชื่อว่า on collision นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้เช็คการชนของตัว rigid body กับ collider นะครับ โดยเราจะใช้เป็น on collision enter นะครับ เราก็จะใช้เป็นอ่าเมื่อตัวละครเรากระโดดขึ้นไป และชนกับ collider พื้นนะครับ สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะดำเนินการในในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำให้ตัวอ่า boolean ของเราเนี่ยครับ กลับมาเป็น true อีกครั้งเมื่อมันเหยียบพื้นครับผม true อ่าเมื่อเราได้ boolean ในการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเพิ่มเงื่อนไขในการกระโดดนะครับ ว่าตอนนี้ต่อให้แบบมันเป็น false หรือ true มันก็ยังกระโดดได้นะครับ เราจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นเมื่อเรากด space bar และ is on ground ต้องเป็น true ด้วยนะครับ มันถึงจะทำงาน กด save ครับ แล้วลองทดลองดูนะครับว่าถ้าเรากด space bar รัวๆมันจะกระโดดหรือเปล่านะครับ โอเค ผมจะเริ่มกด space bar สองครั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เรากดรัวแต่มันก็ไม่กระโดดมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามันยังลอยอยู่นะครับ อ่า เราได้ทดสอบแล้วว่าฟังก์ชันเราใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ player เราได้สร้างเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะมาสร้างในส่วนของตัว obstacle ซึ่งเป็นอุปสรรคในการอ่ากระโดดข้ามกันนะครับ เอา play ออกครับ เราจะมาตรง hierarchy นะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ create ทรี ดี object นะครับ เลือกเป็น cube นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า obstacle นะครับ ให้เรา reset position มันก่อนนะครับ อ่า เราจะได้มา จัดตำแหน่งของ obstacle นะครับ เพื่อ มันจะได้กีดขวาง player ของเรานะครับ นี่ผมจะใช้เป็นหนึ่งขยับเป็นสองเป็นหนึ่งก็พอนะมาเป็นสองครับ Z ผมสักสี่สี่ห้าหก โอ้สักสักแปดนะครับ ประมาณแปด โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เป็นกำแพงเป็นสิ่งกีดขวางขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะสร้างตัว material ใส่ให้มันนะครับ มันจะได้อ่าดูง่ายๆนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นสีขาวกลืนกับพื้นมากเลยนะครับ โดยผมจะสร้างตัว material มาที่โฟลเดอร์ material นะครับ กดคลิกขวาครับ create material นะครับ ตั้งชื่อว่า obstacle นะครับ กดลากใส่ตัว object ของเรานะครับ ให้เราเลือกสีนะครับ ว่าเราชอบสีไหน แต่ผมอยากได้เป็นสีเอ่อสีดำนะครับ อ่าจะได้ตัดกัน เมื่อเราได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้กลับมาตรงตัว obstacle นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มตัว อ่าตอนมันมี box collider อยู่แล้วนะครับ ให้เราเพิ่มตัว rigid body เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครับ อ่าสำหรับ obstacle ก็เราก็มีของที่เราต้องการครบแล้วนะครับ ให้เรานะครับเอา obstacle ตัวนี้นะครับ ไปทำเป็น prefab ครับ โดยมาที่ folder prefab ครับ กดลากใส่นะครับ ลากใส่ใน prefab ครับ อ่า เราก็จะได้เป็น prefab ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำอ่าให้ obstacle เราเคลื่อนไหวนะครับ โดยเราจะมาที่โฟลเดอร์ script นะครับ เราจะสร้างสคริปต์ชื่อว่า move left นะครับ ให้เราเปิดสคริปต์ตัว move left ขึ้นมานะครับ เราจะทำการประกาศตัวแปร speed ของ move left นะครับ โดยเป็น private float นะครับ คือความเร็วในการวิ่งไปทางซ้ายของมันนั่นเอง เป็น speed เท่ากับ สามสิบ f นะครับ ไปที่อัปเดตนะครับ เราจะทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับ โดยคำสั่ง transform translate นะครับทิศทางที่มันจะไปจะต้องไปทางซ้ายนะครับ เราจะใช้เป็น vector สามนะครับ dot left คูณกับนะครับ time dot delta time แล้วคูณ speed นะครับ กด save นะครับ มาตรง hierarchy นะครับ ให้เรามาในส่วนของตัวสคริปต์นะครับ แล้วอ่าเราจะเห็น obstacle ตัวนี้มีอยู่แล้วตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวที่เราจะเลื่อนนอกจาก obstacle ที่จะต้องขยับแล้วจะมี background ด้วยนะครับ จะต้องขยับ เดี๋ยวมาดูตรง background ตัวนี้นะครับ เราจะทำการอ่าทำให้ background กับ obstacle ขยับกันนะครับ โดยผมจะมาตรงสคริปต์ก่อนนะครับ เราจะต้องเอาสคริปต์ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในอ่า move left นะครับ ใส่ใน background ครับ เช็คด้วยมีไหมใส่ใน background หนึ่งอันนะครับ แล้วเราต้องไปใส่ใน prefab obstacle นะครับ กดที่ obstacle ตรง prefab นะครับ กด add component นะครับ พิมพ์ว่า move left นะครับ อ่า แล้วเราก็ add script เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูครับว่ามันขยับหรือยังครับ อ่า ตอนนี้ทั้งหมดเคลื่อนไหวแล้วนะครับ อ่า ในส่วนของ background แล้วก็ตัว obstacle เราได้ขยับได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างในส่วนของตัว spawn manager นะครับ โดยเราให้เรามาสร้าง spawn manager ตัวใหม่นะครับ โดยมาตรง hierarchy ครับ คลิกขวาครับ empty object ครับ reset position มันด้วยนะครับ ตั้งชื่อว่า spawn manager นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อ spawn manager เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปสร้างสคริปต์มันด้วยนะครับ มาที่โฟลเดอร์สคริปต์ครับ กดคลิกขวาครับ create script นะครับ เป็น spawn manager ครับ เมื่อเราสร้างสคริปต์เสร็จแล้วนะ ให้เราลากใส่ตัว spawn manager นะครับ กดเปิดสคริปต์ขึ้นมาครับ เราจะทำการประกาศตัวแปรสำหรับเก็บ prefab นะครับ เป็น public ครับ game object นะครับ เป็นชื่อเราจะตั้งชื่อว่า obstacle prefab spawn นะครับ เป็น prefab ก็พอนะครับ และเราก็จะประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวตำแหน่งนะครับ ของมันเราจะใช้เป็น private นะครับ ตัวสามนะครับ spawn เป็น spawn position อ่าตัวนี้โอเคเป็น spawn pos ก็พอนะ spawn position มันยาวไปนะครับ เป็น spawn pos นะครับ เท่ากับนะครับ new vector สาม นี้มันไปอยู่ทางขวานิดนึงก็เป็น x เป็นยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ y เป็นศูนย์ z เป็นศูนย์อ่านี่คือตำแหน่งการเกิดมันนะครับ เราให้เรามาลองทดสอบดูครับว่ามันเกิดหรือเปล่าในส่วนของ start นะครับ เราจะใช้ instantiate นะครับ ว่าตำแหน่งที่เราตั้งให้มันเกิดถูกหรือเปล่านะครับ instantiate นะครับ แล้วก็ object ที่เราจะเสกขึ้นมาก็เป็น obstacle prefab นะครับ แล้วก็เป็น spawn position นะครับ spawn position ตัวนึงก็จะเป็นในส่วนของอ่ามุมของมันนะครับ เราก็ใช้เป็น obstacle prefab dot transform dot rotation นะครับ เรียบร้อย ได้ตำแหน่งขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากด save นะครับ ทดสอบผลลัพธ์ที่ Unity นะครับ อ่า พอเราเซฟมา Unity แล้วให้เรามาตรงนี้นะครับ เราจะต้องลาก prefab มาใส่นะครับ มาตรง prefab ครับ ลากใส่ ให้เราทดสอบดูนะครับ ว่ามันเกิดหรือยังตอนนี้ อ่า มีสองอันแล้ว ตอนนี้แปลว่ามันเกิดแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กลับไปที่สคริปต์นะครับ ให้เราทำฟังก์ชันสำหรับ spawn ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราทดสอบไปแล้ว เราจะมาสร้างฟังก์ชันสำหรับการ spawn เป็น void นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า spawn obstacle แล้วกันนะครับ อ่า เมื่อเราสร้างฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับ ย้ายตัว instantiate ตัวนี้กลับลงมาใส่ในนี้นะครับ ให้เราประกาศตัวแปรเพิ่มสำหรับอ่าเราจะทำตัว invoke repeater นะครับ โดยเราจะใช้เป็นอ่า private นะครับ float เป็นตัวแรกจะต้องเป็น start delay นะครับ ผมจะให้มีค่าเท่ากับสองนะครับ private float เป็นอ่า repeat rate นะครับ ก็คือความถี่ในการเสกออกมานั่นเอง ผมจะให้เป็นอ่าสองเช่นกันนะครับ โดยผมจะเรียกใช้ผ่านฟังก์ชันนะครับ เป็น invoke repeating นะครับ invoke repeating ตัวนี้นะครับ โดยเราจะใส่ค่าเข้าไปค่าแรกเป็นชื่อของฟังก์ชันนะครับใช้สามโอเคตัวนี้ตัวแรกจะเป็นชื่อฟังก์ชัน เอาชื่อตัวนี้เข้าไปใส่นะครับ ระยะเวลาเราแทนค่าตัวแปรที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้ไปเลยนะครับ อ่า มันจะมี ส่วน field นี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว repeat rate นะครับ อ่า ให้เราเซฟแล้วทดสอบดูนะครับ อ่า อ่าจะสังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ อ่า obstacle เราเสกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่า เล่นได้แล้วครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ